สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูแกงไตปลาค่ะ แต่เป็นแกงไตปลาที่สูตรแบบใส่กะทินะคะ มันจะมีอยู่สองสูตรใส่กับไม่ใส่ แต่วันนี้แอดมินจะทำแบบใส่กะทิมาฝากเพื่อนๆค่ะ และวันนี้จะมีวัตถุดิบอะไรบ้าง ยากหรือง่าย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบก็จะมีไตปลาค่ะ ไตปลาแอดมินซื้อแบบขวดแบบนี้มาใช้หนึ่งขวดเลย แล้วก็ใช้เป็นตะไคร้ใช้เป็นใบมะกรูดค่ะ ต่อไปค่ะก็คือตั้งกระทะหรือว่าตั้งหม้อใส่น้ำลงไป จากนั้นก็ใส่ไตปลาลงไป แล้วก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปค่ะ เพื่อดับคาวนะ แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆค่ะ พอเขาเดือดเนี่ย ไตปลาก็จะละลายค่ะ พอละลายเสร็จ เดี๋ยวเราก็จะนำไปกรองค่ะ เอาแต่น้ำไตปลานะ กรองออกมาแล้วค่ะ ก็จะได้น้ำไตปลาแบบนี้ มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ มาดูในส่วนของผัก แอดมินใช้เป็นผักอะไรบ้าง ใช้เป็นหน่อไม้ ใช้เป็นถั่วฝักยาว ใช้เป็นมะเขือเปราะค่ะ และทั้งหมดก็หั่นมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นำมาแช่น้ำไว้ค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไป แอดมินใช้เป็นฟักทอง ใครจะใช้เป็นมันเทศ ใครจะใช้เป็นมันฝรั่ง หรือว่าจะใช้เป็นอ่าเมล็ดของขนุนก็ได้ ต้องนำไปต้มก่อนค่ะ แต่วันนี้แอดมินเลือกที่จะใช้ฟักทองค่ะ วัตถุดิบต่อไปก็คือเครื่องแกง ใช้เป็นเครื่องแกงเผ็ดอ่าภาคใต้นะ จะสะดวกตำก็ตำก็ได้ สะดวกซื้อก็ซื้อ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะตำเอง แอดมินก็ทำคลิปตำไว้ให้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างใต้คลิปค่ะ ต่อไปแอดมินใช้เป็นปลาซาบะนะ ปลาซาบะก็นำไปย่าง วันนี้ก็ย่างเองโดยใช้เป็นหม้ออบลมร้อนค่ะ ใช้อยู่ที่สองตัว แล้วก็แกะเนื้อปลาเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ สองตัวแกะออกมาแล้วทั้งหมดก็จะได้หนึ่งจานพูนๆแบบนี้เลย มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ แอดมินบอกแล้วก็คือใช้เป็นกะทินะ กะทิใช้อยู่ที่ ห้าร้อยมิลลิลิตร จากนั้นก็ใส่เครื่องแกงลงไป เครื่องแกงแอดมินใช้ถึง สี่ขีดหรือว่า สี่ร้อย กรัมเลยค่ะ และตอนนี้ก็ละลายเครื่องแกงให้เข้ากันกับน้ำกะทิค่ะ ต่อไปค่ะ ใส่ไตปลาลงไป ใส่ไปให้หมดเลยค่ะ ระดับไฟที่ใช้เพื่อนๆจะใช้เป็นไฟกลางก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นไฟแรงเลยก็ได้ค่ะ จากนั้นก็รวบรัดตัดภาพมาที่น้ำแกงเดือดจัดๆ แอดมินก็ใส่ใบมะกรูดลงไปแล้วก็ใส่เนื้อปลาซาบะลงไปค่ะ เนื้อปลาใครจะใช้เป็นปลาโอใครจะใช้เป็นปลาทูก็ได้แต่วันนี้แอดมินเลือกที่จะใช้เป็นปลาซาบะนะคะ ปรุงรสชาติแอดมินใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่ฟักทองลงไปฟักทองเนี่ยสุกยากเพราะฉะนั้นจะต้องใส่เป็นอันดับแรกค่ะ ความเค็มเราได้จากไตปลาแล้วไตปลานี่เค็มมากเลยนะเพราะฉะนั้นน้ำปลาหรือเกลืออะไรเนี่ยไม่ต้องใส่แล้วค่ะ ต่อไปค่ะใส่ผักลงไป จากนั้นเราก็จะตั้งแกงไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าผักจะสุกค่ะ ก็ระดับน้ำที่ใช้นะก็แล้วแต่เลยค่ะเราจะใส่น้ำลงไปอีกก็ได้เดี๋ยวแอดมินใส่น้ำประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวพอผักสุกเนี่ยมะเขือสุกอะทุกอย่างเดี๋ยวเขาจะคายน้ำออกมาระดับน้ำก็จะเพิ่มมากขึ้นค่ะ ตรงนี้ก็เช็คแล้วนะคะผักก็เริ่มที่จะสุกแล้วแอดมินก็จะไม่ให้มะเขือสุกมากจนเละนะคะเอาสุกแบบยังพอกรอบๆอยู่ค่ะ และตอนนี้แกงไตปลาของเราก็เสร็จแล้วค่ะปิดแก๊สและเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะกับวิธีการทำแกงไตปลาสูตรแบบใส่น้ำกะทิค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะและถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะและเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ